สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 9 นะคะ ของแบบฝึกหัด 4.4 หน้า 203 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว สำหรับข้อ 9 นะคะ เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อันนี้มีติดลบด้วยนะคะ ลบเลขมากจะน้อย ลบเลขมากจะยิ่งน้อย ลบเลขน้อยจะยิ่งมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ลบเลขมากกว่านะคะ ลบ6ก็จะน้อยกว่าลบ5 เราก็จะหันแหลมๆไปทางลบ6นะคะ ข้อนี้ตอบเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ ข้อที่ 10 เราทำตัวนี้ให้เป็นเศษเกินนะคะ จากลบ4เศษ3ส่วน5เราจับข้างล่างคูณกับข้างหน้าแล้วก็บวกข้างบนนะคะ4คูณ5ได้20บวก3กลายเป็น23ส่วน5ค่ะ มีติดลบด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา23ส่วน5กับลบ25ส่วน15มาเปรียบเทียบกัน แต่ว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันเลย เห็นไหมคะ ทีนี้สำหรับ5กับ15เนี่ย เราสามารถหาคอรนอได้ เราสามารถคูณตัวเดียวได้นะคะ เราทำ5ให้กลายเป็น15ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำแค่ตัวนี้ตัวเดียว สำหรับตัวนี้นะคะ คอรนอของตัวส่วนนะ คือ5กับ15เอา5มาหาร คอรนอก็จะเป็นตัว L ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอคือ5คูณ1คูณ3เท่ากับ15แปลว่าเราจะต้องทำให้ตัวส่วนทุกอันน่ะเป็น15นะคะ ทีนี้ตัวส่วนอันนี้เป็น15อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำ แล้วก็ไปทำแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ทำยังไงให้5กลายเป็น15ก็ต้องหาเลขมาคูณค่ะ ปรากฏว่าต้องคูณ3ถึงจะกลายเป็น15เราก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ ก็จะได้เป็นข้างบนนะคะ ตัวเศษจะได้ลบ69ข้างล่างก็ได้เป็น15เรียบร้อย เราก็เปรียบเทียบกัน ตัวนี้ลบ69ก็คือลบ69ส่วน15คือก้อนนี้นะคะ ลบ69ส่วน15กับลบ25ส่วน15อันไหนน้อยกว่า ลบเลขมากจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นลบ69น้อยกว่าลบ25ค่ะ ก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้นตอบลบ69ส่วน15ก็คือตัวนี้นะคะ คือลบ4เศษ3ส่วน5น้อยกว่าลบ25ส่วน15เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ11 ลบ2เศษ11ส่วน13กับลบ37ส่วน13เราเห็นว่ามีตัวส่วนเป็น13เหมือนกันแล้วนะคะเราก็เปรียบเทียบแค่ตัวเศษเดี๋ยวตัวนี้เราจะทำเป็นเศษเกินก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเอา13คูณ2ข้างล่างคูณข้างหน้าแล้วก็บวกด้วย11 13คูณ2ได้26ค่ะแล้วก็บวกกับ11ก็กลายเป็น37พอดีนะคะตัวนี้ก็เป็น3เท่ากับ37เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับลบ37ส่วน13อีกฝั่งหนึ่งก็ลบ37ส่วน13เหมือนกันแปลว่า2ตัวนี้เท่ากันนะคะข้อนี้ตอบเท่ากับก็ตอบลบ2เศษ11ส่วน13เท่ากับลบ37ส่วน13ค่ะต่อไปข้อ12ค่ะข้อ12นะคะถ้านักเรียนจำได้ตัวเลขจะเหมือนกับข้อ1เลยต่างกันแค่มันเป็นเครื่องหมายลบมันเป็นจำนวนลบนะคะข้อ12ลบ1เศษ3ส่วน4กับลบ1เศษ1ส่วน2เหมือนเดิมค่ะเราเห็นว่าตัวเนี้ยตัวข้างหน้าของจำนวนคละเนี่ยมันเป็นลบ1มันเป็น1เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาเลข1มาเปรียบเทียบนะคะเราก็จะเอาแค่เอาลบ3ส่วน4กับลบเศษ1ส่วน2มาเปรียบเทียบกันค่ะตัวนี้นะคะมีส่วนเป็น2คอรนอของ2กับ4ก็คือ4เราจะทำให้ส่วน2เนี่ยกลายเป็น4นะคะตัวเศษ1ส่วน2เราจะจับมาคูณ2ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน4ค่ะมีติดลบด้วยนะลบ2ส่วน4นะคะก็เปรียบเทียบกันลบเศษ3ส่วน4กับลบเศษ2ส่วน4ใครน้อยกว่ากันลบเลขมากจะน้อยลบเลขน้อยจะมากอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ลบเลขมากลบ3น้อยกว่าลบ2ค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวข้างนี้ตัวข้างซ้ายน้อยกว่าตัวข้างขวาก็ตอบได้เลยตอบลบ1เศษ3ส่วน4น้อยกว่าลบ1เศษ1ส่วน2ค่ะต่อไปข้อ13ค่ะ ลบ2เศษ1ส่วน3เปรียบเทียบกับลบ3เศษ2ส่วน5ข้อนี้เลขข้างหน้าไม่เท่ากัน เราจะต้องทำเป็นเศษเกินทั้งคู่เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ลบ2เศษ1ส่วน3ลบ2เศษ1ส่วน3มีค่าเท่ากับ เอา3ไปคูณ2แล้วบวก1 3คูณ2ได้6บวก1กลายเป็น7ส่วน3ค่ะ มีติดลบด้วย อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือลบ3เศษ2ส่วน5ก็จะได้เป็น3คูณ5ได้15 15บวก2กลายเป็น17ส่วน5มีติดลบด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเปรียบเทียบเราก็จะเอา2ตัวนี้มาคิดแทน ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ไม่สามารถคูณตัวเดียวได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคูณไขว้ลบ7ส่วน3กับลบ17ส่วน5เราเอา3ค่ะไปคูณทั้งเศษและส่วนของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอา5ไปคูณทั้งเศษและส่วนของอีกฝั่งหนึ่งคูณได้เลย ตัวนี้จะได้ลบ35ส่วน15ค่ะ ตัวนี้จะได้ลบ7 3 21ได้ลบ51ส่วน15ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบ2ตัวนี้ค่ะ ลบ35ส่วน15กับลบ51ส่วน15อันไหนน้อยกว่า ติดลบเยอะจะน้อย เพราะฉะนั้นลบ51น้อยกว่าค่ะ เรียบร้อย แปลว่าข้อนี้ข้างขวาน้อยกว่านะคะ ก็ตอบค่ะแปลว่าลบ2เศษ1ส่วน3มากกว่าลบ3เศษ2ส่วน5เรียบร้อย ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อ14ค่ะ ลบ2ส่วน3ลบเศษ2ส่วน3กับลบ1เศษ3ส่วน5ค่ะ ข้อนี้เราจะเอาลบ1เศษ3ส่วน5มาทำเป็นเศษเกินก่อนนะคะ เอาข้างล่างคูณข้างหน้าแล้วบวกข้างบนนะ5คูณ1ได้5 5บวกกับ3เป็น8เพราะฉะนั้นได้8ส่วน5มีติดลบด้วยนะคะ ต่อไปเราเปรียบเทียบกันระหว่างลบ2ส่วน3กับลบ8ส่วน5ข้อนี้เราก็คูณไขว้เหมือนเดิมค่ะ เอา3ขึ้นไปคูณทั้งเศษและส่วน แล้วก็เอา5ไปคูณทั้งเศษและส่วนของอีกฝั่งหนึ่ง ตัวข้างซ้ายนะคะจะได้ลบ10ส่วน15 ตัวข้างขวาได้ลบ24ส่วน15 นักเรียนก็เปรียบเทียบกันระหว่างลบ10กับลบ24ว่าใครน้อยกว่า ปรากฏว่าลบ24น้อยกว่าก็หันแหลมๆไปทางลบ24ก็กลายเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ สรุปข้อนี้ตัวข้างซ้ายมากกว่าตัวข้างขวานะ ตอบ เวลาตอบเอาตัวเดิมของโจทย์มาตอบนะคะ ลบเศษ2ส่วน3มากกว่าลบ1เศษ3ส่วน5จบแค่นี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการบ้านของเรา ก็อยากให้นักเรียนทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดเฉลยดูนะคะ จะได้เป็นการทดสอบตัวเองด้วยว่าเข้าใจหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบที่ข้อ 14 นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปค่ะ